เรากดลิฟต์จากชั้น 10 ดึกมากแล้ว ทั้งออฟฟิศเงียบสนิท ไม่มีใครเหลืออยู่เลยนอกจากเราคนเดียว ประตูเหล็กค่อยๆ ปิดลง แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ในลิฟต์กระพริบถี่ๆ ตามความเก่าของมัน เรายืนนิ่งจ้องมองตัวเลขที่เปลี่ยนไปช้าๆ เหนื่อยล้าเต็มที อยากกลับถึงห้องเร็วๆ ทันใดนั้น ฮ่า เสียงถอนหายใจยาวๆ ดังขึ้นข้างหู ชัดเจนจนเราสะดุ้งสุดตัว ขนลุกซู่ เราหันขวับไปรอบทิศทางในกล่องสี่เหลี่ยมนั้น แต่ก็ไม่มีใครเลยจริงๆ หัวใจเต้นระรัว รู้สึกเหมือนลมหายใจเป่ารดต้นคอ ทั้งๆที่ลิฟต์ก็ยังคงว่างเปล่า พอลิฟต์เปิดถึงชั้น G เราก็รีบก้าวเท้าพรวดออกไปทันที ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง